กาญจนาสุราษฎร์ธานีอภิวาท แทบพระบาทยอดหญิงมิ่งสยาม สุทธิดาราชินีสง่างาม ลือพระนามหญิงแกร่งแห่งชาติไทย ยอดทหารการบินเอินเวหา จริยาพระอ่อนโยนอัจจาใส ดังดอกฟ้ารอยยิ้มอิ่มพระทัย สถิตในดวงใจประชาชน ยอดทหารภักดีมหาราช สืบศิลปศาสตร์ศึกษาสภาผล กองทัพบกเกรียงไกรไตรสากล กองทัพเรือเลิศล้นแก่งเรือใบ คือยอดหญิงยิ่งใหญ่ไปรีขาม ยอดเยี่ยมนามราชินีที่ยิ่งใหญ่ เทิดพระเกียรติเกริกฟ้าทุกพระทัย ทรงพระคุณจอมใจแห่งแผ่นดิน ขออัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า คุ้มรักษาพระราชินีศรีสิน เจริญสุขเจริญยศยิ่งโสปิน กู้ภูมินทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายบัญชาเจ้าสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานี คณะครู นักเรียน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานี